แล้วก็มาอีกหนึ่งตัวว่ะคุณผู้ชมกับลามีนร่างใหม่ล่าสุดนะครับเนี่ยโอ้ยผมไปดู skill พิเศษมาแบบ ไม่คิดไม่ฝันไปเลยว่า eFootball เนี่ยจะมีลามีนร่างแบบ Edge Crossing อ่ะคุณผู้ชม โอ้โห สงสัยพี่โคเนี่ยอยากเป็นหัวแถวเว้ย มันก็เลยแบบต้องคิดต่างเนี่ย ความคิดแบบนี้แหละ คนส่วนมากไม่เข้าใจไง แต่มันอาจจะเก่งก็ได้นะคุณผู้ชม <laughs> ยังไงลองดูเปิดใจคลิปนี้นะครับ เราจะเอาไปไต่ rank ว่าเขาจะโหดหรือเปล่านะ ไหนๆพี่โคก็ทำมาเป็นแบบ cross specialist เราก็อัพแบบสายเปิดโหม่งเลยละกันสำหรับลามีนร่างนี้นะคุณผู้ชมต้องอัพสายนี้เท่านั้นจะไม่อัพสายแบบปั่นโหดๆเหมือนลามีนร่าง Blitz Curler นะครับผมมันเหมือนแบบสิ่งที่ผมดูเนี่ยเหมือนคนละตัวเลยก็ว่าได้นะคุณผู้ชมแต่จริงๆเนี่ยมันคือตัวเดียวกันนะครับผมแต่แบบถ้าเราอยากเล่นนักเตะให้ฉลาดเนี่ยเราต้องดึงศักยภาพลามีนร่างแบบร่างนี้ออกมาให้ได้มากที่สุดนั่นก็คือแบบการเปิดไงไหนๆพี่โคก็เอามาแล้วคุณผู้ชมผมก็เลย boost เกี่ยวกับการส่งมาเป็น9เลยนะครับเนี่ยไหนๆพี่โคก็ทำลามีนมาร่างแบบนี้ละเราแบบต่อต้านไม่ได้ก็ขอเข้าร่วมเลยละกันคุณผู้ชม สูตรสไตล์การอัพนี้ต้องอัพแบบนี้เท่านั้นนะฮะ4 9 8 8 11 นะคุณผู้ชม 4 9 8 8 11 นะครับผมสำหรับสูตรสไตล์การอัพลามีนร่างใหม่ล่าสุดนะครับเนี่ยจะตันอยู่ที่ 105 นะ แต่ถ้าใส่ที่ boost แม่ง 106 เลยนะครับเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โหเขาอยากเป็นหัวแถวผมก็ขอต่อแถวหน่อยละกัน ส่วนที่ boost เนี่ยก็ crossing ไปเลยคุณผู้ชมแบบ เอาเราเข้าร่วมเราต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วมไปแม่งเลยครับผมสนับสนุนพี่โคครับผม โอ้โหบอกตรงว่าที่ boost เนี่ยมันจะ combo กับสูตรสไตล์การอัพที่ผมให้ไปด้วยนะคุณผู้ชมจะเสริมแบบการส่งบอลการเปิดบอลนะฮะลูก curve stamina แล้วก็ speed นะครับผมใส่ที่ boost เนี่ยจาก 105 จะกลายเป็น 106 อย่างแน่นอน 100% นะคุณผู้ชมส่วนผมก็อยากใส่เว้ยแต่แบบที่ boost มันหายากมากๆในช่วงนี้ต้องไปขายนักเตะนะครับซึ่งนักเตะกูก็จะหมดคลังแล้วครับผมคนนี้สูง 180 มาในร่าง 18 ปีว่ะคุณผู้ชมแล้วถนัดเท้าซ้ายแน่นอนว่าซ้ายแบบนี้ก็ต้องปั่นดีใช่ไหมแต่พี่โคอยากเป็นหัวแถวเว้ย ร่างนี้ถนัดซ้ายนะครับแต่ต้องเปิดขวาหรือว่าเอา side curler ต้องเปิดดีเว้ยคุณผู้ชมและดูสไตล์การเล่น cross specialist โอ้โหสไตล์แบบริมเส้นติดจากเบคแฮมหรือว่าหลุยส์ฟิโก้ว่ะคุณผู้ชมแบบนี้เลยนะครับผมสไตล์นี้จะสามารถยืนปีกต่ำปีกสูงอะไรได้หมดเลยนะครับผมสไตล์มันก็จะทำงานนะคุณผู้ชมแล้วดูครับพลังจริงๆเนี่ยถ้าใส่ที่ boost จะตัน 106 มัน combo กับที่อัพด้วยนะครับเนี่ยคุณผู้ชมบอกตรงใครไม่ใส่เนี่ยก็ถือว่าพลาดผมเนี่ยก็ถือว่าพลาดแล้วเว้ยคุณผู้ชมที่ boost เนี่ยใส่ crossing มัน combo จริงๆเดี๋ยวผมจะบอกว่ามัน combo ยังไงนะดูเกมรุก 85 การควบคุมบอลเลี้ยงบอลหรือว่าเลี้ยงบอลด้วยความเร็วต่ำเนี่ย 93 95 94 92 สีเขียวเข้มหมดเลยนะครับเนี่ยคุณผู้ชมเกมรุกเนี่ยเขาไม่ได้เล่นกองหน้าเขาเล่นปีกก็จริงแต่แบบมันไม่ได้ปีกแบบ prolific winger หรือว่าปีกธรรมชาติเกมรุกแบบไม่ต้องเท่าไหร่ก็ได้เว้ยคุณผู้ชมมันขอแบบริมเส้นก็พอซึ่งเกมรุกมันไม่จำเป็นอะไรขนาดนั้นนะครับผม85ก็ถือว่าพอใช้ได้นะฮะแต่เรามาดูเรื่องการส่งสั้นส่งยาวคุณผู้ชม92กับ89นี่แหละครับผมที่ผมบอกว่าพลาดไม่ได้ใส่ที่ boost นะครับเห็น89ไหมมันเป็นสีเขียวใช่ไหมคุณผู้ชมแต่ถ้าเราใส่ crossing เนี่ยจาก89มันจะกลายเป็น90สีเขียวเข้มคุณผู้ชมส่วนลูก curve ก็87 ถ้าใส่ที่ boost มันก็จะกลายเป็น 88 เพิ่มมาแต้มหนึ่งคุณผู้ชมแต่มันก็ยังไม่ไปเป็น 90 สีเขียวเข้มอ่ะลามีนร่างนี้มันไม่เหมือนกับลามีนอ่ะคุณผู้ชมลูกปั่นอ่ะดูดิ จริงๆอ่ะมันต้องแบบ 90 สีเขียวเข้มแล้วไหมเกี่ยวกับการปั่นเดี๋ยวพวกแต่เรามาดู speed กับ speed ต้นคุณผู้ชมดูดิ 97 กับ 94 ไวนะครับเนี่ยคุณผู้ชมซึ่งมันจะ combo กับสไตล์การเล่น cross specialist หรือเปล่ายืนริมเส้นแบบนี้แล้ว speed ไวๆกระชากหายแบบนี้คือแบบแบ็คมันแทบจะไม่ประกบอยู่แล้วนะครับส่วนสไตล์การเล่นเนี่ยถ้าเราไม่จัดแท็กติกแบบให้โค้ชแบบให้นักเตะมันไปประกบลามีนอ่ะบอกตรงว่าแบ็คมันจะแบบไม่ค่อยยืนประกบสไตล์การเล่นนี้สักเท่าไหร่นะคุณผู้ชมแล้ว speed ไวๆแบบนี้คิดสภาพนะครับว่าแบ็คฝ่ายตรงข้ามจะตามทันหรือเปล่านี่คือความแปลกใหม่แหวกแนวของลามีนเว้ยคุณผู้ชมเบ็คแคมกับหลุยส์ฟิโก้มันยังไม่ไวขนาดนี้มันยังหลุดง่ายแล้วลามีนแบบนี้มันจะเหลือหรอครับคุณผู้ชมนี่แหละพี่โคอยากเป็นหัวแถวเว้ยเอาลามีนล่า cross specialist มาก็ต้องรู้ว่ามันจะโกงขนาดไหนนะครับเนี่ย kicking power แม่งตีนหนักอีกคุณผู้ชม 90 สีเขียวเข้มพอดีเป๊ะดูดิครับผมสุดจัดข้อดีมันก็เต็มเปี่ยมว่ะคุณผู้ชมส่วนข้อเสียเนี่ย สีแดงแป๊ะลูกจ้ำความแข็งแกร่งนะคุณผู้ชมงดการปะทะแล้วก็ลูกหัวงดการกระโดดอย่างแน่นอนนะครับผมลามีร่างนี้มากับในแบบในที่เปิดดีแล้วก็ใช้ไหวพริบใช้หัวสมองมันสมองเล่นนักเตะให้ฉลาดนะครับผมส่วน stamina เนี่ย89 สีเขียวธรรมดาใช่ไหมคุณผู้ชมแต่ถ้าเราใส่ที่ boost crossing ไปมันจะกลายเป็น 90 สีเขียวเข้มว่ะคุณผู้ชมดูดิผมพลาดมากที่ไม่มีพี่ที่ boost ใส่ให้เขานะครับผมใครมีเนี่ยใส่ด้วยหลายจุดมากที่มันเป็น 89 มันจะกลายเป็น 90 อีกแค่แต้มเดียวแต่ถ้าใส่ที่ boost เนี่ยมันจะ 90 มัน combo กับที่อัพที่ผมบอกไปนะครับผมเรามาดู skill อ่ะคุณผู้ชม skill เล่นท่าเนี่ยเยอะจัดนะครับเนี่ย double touch flip flap หมัก side turn อ่ะดูดิ sole control momentum dribbling long range curler ก็มี skill การปั่นก็มีด้วยของแท้และ pinpoint ก็มี skill การเปิดแต่ edge crossing นี่แหละครับผมพี่โคแม่งอยากเป็นหัวแถวต้องคิดต่างเว้ยคุณผู้ชมมากับ cross specialist แบบนี้ต้องเอา edge crossing มาด้วย เฮ้ยอย่าประมาทจริงๆนะคุณผู้ชมถ้าไม่เชื่อรอดูในเกมนี้ในการไต่ rank ก่อนว่าเขาจะเป็น the แบกได้หรือเปล่าโอ้โห speed จัดจ้านแบบนี้มากับสไตล์การเล่นแบบนี้แม่งโกงแน่นอนคุณผู้ชมต้องรอดูนะครับผมส่วนใครจะเสริมเนี่ยผมก็แนะนำให้ใส่ Fighting Spirit นะครับผม Long Range Shooting นะคุณผู้ชม One Touch Pass แล้วก็ First Time Shot นะครับผม4 skill นี้ก็แนะนำให้ใส่ให้ลามีนนะคุณผู้ชมแล้วก็อย่าลืมที่ boost ด้วยมัน combo จริงๆกับที่อัพนะครับเนี่ยมาเรามารอดูลามีนร่างใหม่ที่พี่โคมันอยากเป็นหัวแถวกันดีกว่าคุณผู้ชมว่ามันจะโกงจะเกรียนขนาดไหนนะครับผมในคลิปนี้นะแล้วเราไปดูกันได้เกม มาแล้วครับผมเกมนี้เรามาเยือนฝ่ายตรงข้ามว่ะคุณผู้ชม ต้องรอดูว่าน้องเบาแหล่งใต้ของเราในวันนี้ จะเฉิดหรือเปล่ากับสุดสไตล์การอัพนี้นะฮะโยนไปเลยครับผมใจเย็นโอ้โห ฟันได้แบบอยากบอลโยนไง รู้สึกว่าตั้งแต่ผมเอา link up มาแม่งนิ้วผมติดบอลโยนเว้ย ก็ต้องมี speed ในการเล่นเล็กน้อยแล้ว fake shot ไอ้สัสกูกด fake shot พวก นี่แหละ cross specialist ขอลองเปิดหน่อย
Definitivamente
ดูดิมึงจะเปิดเท้าอะไร
imaginado.
เปิดไป <laughs> เอ้า เฮ้ยเปิดขวาแต่ไม่ถนัดขวาแต่เปิดขวาแม่นเฉย เอาได้ไง โอ้โหเปิดขวาคุณผู้ชมแล้วพี่โดชมโมงเข้า เอากูงงจริงนะนี่ <laughs> เฮ้ยตอนแรกผมคิดว่ามันจะแบบจะไซส์ก้อยเปิดนะครับใช้แบบเท้าซ้ายเท้าที่ถนัดมันแต่มันใช้ขวา เปิดว่ะคุณผู้ชม edge crossing
Exacto.
แล้วแม่นซะด้วย อุ้ยอะไรครับเนี่ยคุณผู้ชมลูกเล่นใหม่ของรามีนว่ะอะไรที่ไม่เคยเห็นพี่โคแม่งจัดให้เราหมดเลยว่ะ
Gol les permite controlar el partido, pero queda muchísimo.
นี่ย้ำว่าเปิดครั้ง แรก แม่นเกินเฮ้ยโอ้โห ประมาทฝ่ายตรงข้ามไม่ได้เลยนะครับเนี่ย อุ้ยแล้วพี่โดเอาแล้วปาดไปให้ลามีนโอ้โหคุณผู้ชมมาดิขอลองเปิดอีกทีอัพสายเปิดก็ต้องเปิดไปครอบเอา ย้อนอีกทีโอ้โหไม่ถึงเฮ้ยย้อนให้พี่โดจ่อๆแม่ง ไม่โขกเฉยแต่ซัดไม่เข้าปั่นโอ้โหไม่ได้ว่ะคุณผู้ชมเฮ้ยมันเปิดดีเหมือนกันนะครับเนี่ยคุณผู้ชมเปิดเท้าที่ไม่ถนัดอะ
Buscó sorprender
ตอนแรกผมคิดว่ามันไม่ถนัดเท้าขวาใช่ไหมแต่มันจะแบบไซส์ก้อยเปิดแบบเอาไซส์แบบเนี้ยเปิดอะ
flojo de larga distancia.
แต่แม่งมันใช้เท้าที่ไม่ถนัดกระชากใช้ความไวให้เป็นประโยชน์สวยอ่ะขอลองเปิดอีกทีนี้ อีกทีเนี่ยใช้ขวาข้อกูโห เปิดตึงจัด แล้ว assist 2แล้วครับผมสำหรับลามีนเมายา โอ้โหเด็กใต้ของเราบอกตรงว่าสุดสไตล์กันอัพนี้อัพมาเพื่อเปิดโดยเฉพาะปั่นเนี่ยได้เล็กน้อยแต่มันไม่ได้ดีมากนะคุณผู้ชมสำหรับการปั่นของลามีนร่างนี้ไม่ใช่ลามีนบิดเคเลอร์นะฮะแต่ถ้าร่างลามีนบิดเคเลอร์เนี่ยมันจะปั่นดีเนี่ยแต่เราก็ต้องเล่นแบบตามที่นักเตะมันถนัดเล่นนักเตะให้ฉลาดนะครับผมร่างนี้มันมาเพื่อเปิดอ่ะโอ้ย 2-0 แล้วว่ะคุณผู้ชมดูดิ <laughs> ลามีนเปิดคมๆ2ลูกเลยนะครับเนี่ย โอ้แต่ไม่รู้ว่าเขาจะยิงได้หรือเปล่าในเกมนี้นะคุณผู้ชมต้องรอดูนะครับ
Dinámico.
สไลด์ได้ไหม
Tienen que defender esta ventaja.
อ้าวขอบคุณมากอุ้ยหลุด พี่โดไม่จะปาดจังหวะเดียวไม่ได้ ทาเป้ โอ้โห
Le pega desde ahí.
โอ้โห มันตีตื้นมาว่ะคุณผู้ชมแบบนี้แหละมันผมชอบเอาเว้ย 2-1 ว่ะก็จบครึ่งแรกคุณผู้ชมเกมผมว่าท้ายเกมเนี่ยเดือดแน่โอ้โหถ้าสกอร์มันเป็น 2-1 แบบนี้นะครับต้องรอดูครึ่งหลังว่าณต่อจากนี้ไปเกมมันจะสนุกสุดเดือดสักแค่ไหนนะเอาหน่อยเว้ยครึ่ง 2คุณผู้
Un partido muy entretenido.
ชมนานๆทีได้ใช้หน้า 3นะครับเนี่ย
Ambos equipos tuvieron tanto aciertos como errores.
รู้สึกเหมือนมันบรรยากาศเก่า กลับมาเลยว่ะ
Y eso siempre juega a favor del espectáculo.
ปกติผมใช้แต่หน้าคู่ไงปาดไป
Luego de 45 minutos, el marcador indica 2-1.
โอ้โหแม่งลามีแม่งจะ เติมไม่ทันครับผม
Ya se juega, ya se vive, ya se siente la segunda parte del encuentro.
แล้วโรน โดยังไงพี่โด เรา สไลด์นะกูสไลด์นะนี่ไงช้าเองพวก
Otamendi.
อ้าวแล้วกระชาก ไป
Ahora está.
ไม่มี acceleration burst แต่ speed ไวโอ้โห speed ไวจัดแล้วเปิดเอาไซด์
Segundo.
คอกโอ้โหแม่งไม่ได้ แล้วโอ้โหไม่ได้คุณผู้ชมตะกี้มันเปิดแบบเอาไซด์นะเห็นปะใช้เท้าถนัดเปิดอ่ะ แม่นนะครับเนี่ยแต่
Messi.
กองหน้าผมโขกไม่ได้อ่ะอุ้ยแล้ววีล่าแม่งเข้าสุดจัดเมสซี่แม่งไม่ได้เล่น แต่ตรงนี้ โยนในลามีนได้ไหม
Pelota hacia arriba.
โอ้ลามีนถึงก่อน
Ahí la tiene, puede venir el gol.
ขออีกที หลอดม่วง หลอดอุ้ย
Traba abajo y se queda con la pelota.
คุณผู้ชมถ้าหลอดม่วงเนี่ยลามีนจะใช้เท้าที่ไม่ถนัดเปิดนะครับผม สังเกตดีๆนะครับเนี่ยอีกทีดิ กระชากแต่ถ้าเท้าถนัดเนี่ยอีกแล้วขอบโอ้
Pelota cabezazo.
นี่มันแฮตทริก assist แฮตทริก assist นะครับเนี่ย
Ahí lo tienen. Aquí está el autor del gol.
โอ้โหไม่โดนนับ2ครับผม3ลูกนี้มาจากลามีนร่างใหม่ที่ อัพสายเปิดมาโดยเฉพาะ
Qué lindo centro. Lo difícil lo hacen sencillo.
สุดจัด
Qué bien llega esa pelota y qué bien pone la cabeza para desviar la trayectoria.
โอ้ดูในรายภาพ ช้า ดูครับ กระชากไปแล้วเ ปิดเข้าไปเท้า
Anota por duplicado, irá por el hat-trick.
ที่ไม่ถนัดแต่เปิดแม่นจัดเลยว่ะคุณผู้ชมเอาว่ะ 3-1 แล้วนะครับผมวิโกงเกิน แล้วบอกตรงว่า cross specialist เดี๋ยวลามีน speed ต้นดีมากเลยนะคุณผู้ชม มันทำให้หลุด
Lograron marcar una diferencia de 2 goles.
ง่ายมันก็โกงเหมือนกันนะครับผมบอก ตรง
Es lo que buscaba el técnico, una diferencia que permita
โอ้อะไรที่ไม่เคยเห็นโคนามิแม่งจัดให้วะนี่แหละครับหัวแถวแค่นั้นแหละ
tener mayor control, mayor serenidad.
เนี่ยไปว่าเขาไงลามีนล่าง อะไรครับเนี่ยแต่แม่งของจริงจัด
Intercepta y se queda con la pelota.
assist แม่ง 3 ลูกแล้วอ่ะดูดิโคนามิแม่งคิดต่างว่ะคุณผู้ชมแบบนี้แหละครับผมหัวแถวอ่ะมันต้องมีความคิดแบบนี้แหละถ้าอยากเป็นหัวแถวนะโคนามิต้องคิดต่างเว้ยอุ้ยเฉียวเสาไปนิดเดียว
Anunció el pase y se interpuso. Justito, justito.
โขกสู้พี่โดโอ้โหพี่โดแม่งโขกได้นะครับเนี่ยบอกตรงว่าร่างนี้ก็โขกเก่งเหมือนกันนะพี่โดเราอ่ะ
La finta en la carrera.
กระชากดูอุ้ยนิดเดียว แม่งแต่แบบไม่ค่อยได้แบบ โชว์ skill พลิ้วไหวเลยว่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเอาโชว์นิดนึงละกันนะครับผมแต่มันไม่ใช่แบบร่างโชว์ไงเราต้องเล่นนักเตะให้
Están muy cerca del objetivo, pero el partido todavía no terminó. Es momento de serenarse
ฉลาดนะครับ
y jugar con inteligencia.
มันมีแบบให้อยากเอ้ย ถ้าอยากเล่นร่างโชว์ต้องเล่นอีกร่างนึงนะครับ
Despeja el peligro, al menos por ahora.
ผมเพื่อมันจะตอบโจทย์มากกว่านี้นะฮะ นี่มา โอ้โหแม่งจะปาดให้ลามีนจะยกให้ลามีนซะหน่อย
Mbappé que la maneja. Pase al hueco.
ก็ได้สวยเอาข้ามไปฝั่งโน้นนะผมไม่ได้บุกทางเนมาเลยว่ะ
El pase no prospera.
แต่แม่งเนมาก็ไปอยู่หลังเขาอีก
Están imprecisos hoy.
สวยโยนออกข้างให้เด็กใต้ไปหกสู้ได้ไหมเนี่ยสไตล์ริมเส้นมันเกรียนแล้วยกให้ลามีนไปใครจะวัด
Se lanzan con todo en la contra.
speed โอ้โหไวกว่าคุณผู้ชม
Lindo pase abierto a la carrera.
โอ้โหแต่ first touch สัมผัสบอลแรกแม่งไม่ดี
Forcejea y recupera el balón.
first touch ไม่ดีนะตะกี้นะ first touch ดีมันจะกระชากหายไปตั้งนานละ
Rice.
สไลด์โอ้โหแม่งไม่โดนบอล
Messi.
แล้วเมสซี่ยังไงเมสซี่
La juega profunda.
หุยแทงสวย
Ahí va el disparo.
โอ้ยคุณผู้ชมฝ่ายตรงข้ามโอกาสการยิงมันเยอะนะเว้ยแต่
¡Qué manera de desperdiciar una jugada de gol!
มันแบบยิงเฉี่ยวไปเฉี่ยวมายังคงไม่พอ
No pueden seguir errando goles ellos.
พวก ผมอาจจะพูดไม่ชัดหน่อยนะครับผมพอดีว่าแบบจัดฟันมารู้สึกใครเป็นเหมือนผมว่าเวลาจัดฟันอ่ะคุณผู้ชมมันชอบพูดไม่ชัดเว้ยแบบออกตัวอักขระตัวอักษรแบบ
Ronaldo. Bien puesto ese balón.
มันไม่ชัดอ่ะ เนี่ย ขออภัยด้วยนะครับผม
Vieira lee bien la jugada y corta ese pase.
ย้อนไป ลามินอยู่ไหน ลามินอยู่ไหน เฟกกระชาก โอ้โหไม่
Nos metemos en los últimos 5 minutos.
ได้ว่ะ เสร็จแล้วสวย
Interrumpe el ataque, interceptando el balón.
ได้ โยนไปยกไปก่อน
Estaba muy concentrado.
ลามีนไม่ถึงอีก อุ้ยอุ้ยยก กูจะยกให้ลามีนแม่งไปยกให้เมสซี่เมสซี่ก็หอบแดกแล้วฮะ
Corta el avance en su campo y recupera muy bien el balón.
โดนเป่าปะ ทดสอง
La filtra la carrera.
ไปลามีนโอ้โหไม่ถึง รถน่าจะเป่าแล้วนะคุณผู้ชมเรียบร้อยครับผม
Messi. El juez mira el reloj y marca el final de esta historia.
3-1 แค่นั้นแหละ แล้ว 3ลูกนี้แม่งมาจากเด็กใต้ของเราอ่ะลามีนเด็กระ
Se ha terminado el partido.
ยาแอสซิสต์พิโดไป
Alegría, emoción luego de un partido muy difícil.
2 ลูกอ่ะคุณผู้ชม
Ha logrado una enorme, una enorme victoria.
สุดมาก บอกตรงว่าร่างนี้นะครับผมที่ผมเล่นแบบนี้เพราะว่าผมเล่นนักเตะ ให้ฉลาดนะคุณผู้ชมมันมีดีด้านไหน
Ronaldo fue el mejor del partido y no creo que alguien lo discuta.
เราก็แบบ ดึงศักยภาพร่างที่มันมีดีออกมานะครับผมแต่ถ้าเป็นร่างบิดเคอร์เลอร์เนี่ยผมจะเล่นอีกแบบนะถ้า
Realmente jugó un partidazo. ¿Y qué te pareció el partido, Diego?
ไม่เชื่อไปดูคลิปรีวิวที่ผมรีวิวบิส
Los extremos dejaron un surco en la cancha, tuvo la clave de esta victoria.
เคอร์เลอร์ได้ในร่างลา มีนนะฮะโอ้ โห 7.5 เท่าพิโด มันแอสซิสต์ 3ไงคุณผู้ชมแต่ตัวเกมมันให้แบบโรนัลโดนะครับผมเพราะว่าโรนัลโดเนี่ย
Claro que no sirve de nada concentrar el ataque. Señoras,
จบสกอร์ ไปตั้ง 2 ลูกนะคุณผู้ชมแต่จริงเนี่ยผู้ปิดทองหลังพระก็คือเด็กใต้ลามีนด่าแค่นั้นแหละก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมคุณผู้ชมกับลามีนร่างใหม่ร่างที่ผมแบบไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะเป็นร่างแบบเนี้ย ร่างเอาไว้ assist ร่างเอาไว้เปิดอ่ะคุณผู้ชมอะไรที่ไม่ได้เห็นโคนามิแม่งจัดให้เราตลอดนี่แหละบอกตรงว่านี่แหละครับคนจะเป็นหัวแถวต้องคิดต่างเว้ยคุณผู้ชมพอแบบเราแบบพูดเนี่ยมันเหมือนจะแบบว่าไม่เก่งใช่ไหมแต่เล่นเล่นจริงๆเนี่ยแม่งโคตรสุดเอาไปเล่นคือแบบมันเป็นตัวโกงที่แบบแปลกใหม่อีกตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้สำหรับลามีนร่างใหม่นะครับผมยังไงเนี่ยฝากแนวทางการอัพไว้ด้วยนะครับผมคิดมาให้แล้วอย่างดีนะครับว่าร่างใหม่เนี่ยต้องอัพแบบนี้เท่านั้นและอย่าลืมดึงศักยภาพของลามีนร่างใหม่ออกมาให้ได้มากที่สุดนะคุณผู้ชมมันจะโกงจะเวอร์อย่างที่เห็นแน่นอนคลิปนี้นะฮะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้า
Bitch, I wanna party like Chris Farley.